จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสอง เมื่อเช้านี้เองนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมา recap ทุกๆเรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างและใครได้ครองมงกุฎปีนี้ไปครองก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสอง ซึ่งผู้ชนะที่คว้ามงกุฎปีนี้ไปครองนั่นก็คือ Miss ยู เอส เอ อย่างอาเบอร์ติก้าเปียวนั่นเองนะครับผม ซึ่งเธอมาจากรัฐของเท็กซัสเป็นลูกครึ่งฟิลิปปินส์และอเมริกาอีกด้วย ซึ่งในรอบคำถาม สาม คนสุดท้าย ซึ่งมีคำถามว่าจะทำอย่างไรในฐานะที่คุณเป็น Miss Universe ที่จะขับเคลื่อนขององค์กรได้ ซึ่งทางเธอก็ตอบว่าเธอจะใช้แฟชั่นของเธอในเรื่องของแฟชั่นในการเป็นกระบอกเสียง ไม่ว่าจะเป็นการ ลดของพวกแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ต่างๆ ลดมลภาวะต่างๆ ด้วยการนำวัสดุรีไซเคิลให้กลายมาเป็นชุดนั่นเอง แล้วก็สอนให้กับผู้หญิงที่ผ่านกระบวนการของการค้ามนุษย์ต่างๆ หรือความรุนแรง ให้แบบมีอาชีพติดตัว เพราะว่ารู้สึกว่าการลงทุนในผู้คนนั้นสำคัญอย่างมาก และสามารถที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนั่นเอง และผลท็อป สาม ของปีนี้ก็ได้แก่เวเนซุเอลา โดมินิกันรีพับลิก ยู เอส เอ นั่นเอง แต่ก็มีดราม่าออกมาเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมว่าคนที่น่าจะได้ที่หนึ่งนั่นก็คือน่าจะเป็นโดมินิกันรีพับลิกนั่นเอง ซึ่งก็ทำให้ทุกๆคนนั้นงงไปตามๆกันเลย เพราะว่าเธอประกาศผลออกมาเธอได้รองอันดับสอง ส่วนรองอันดับหนึ่งปีนี้ก็คือเวเนซุเอลานั่นเอง ส่วนทางด้านของท็อปห้าก็มีเปอร์โตริโกและคูราเซาเข้ามาเพิ่มอีกสองคนด้วยนะครับผม ซึ่งทางด้านทั้ง ห้า คนที่เข้ารอบ ห้า คนสุดท้าย ซึ่งทุกคนก็มีความเก่งความสามารถกันทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ speech performance ต่างๆ และการตอบคำถามได้ดีทุกๆคนเลยทีเดียว และก็ส่วนทางด้านของท็อป สิบหก ที่สร้างความฮือฮามากที่สุดนั่นก็คือสาวลาว ซึ่งเธอเป็นสาวม้งคนแรกที่เข้ารอบท็อป สิบหก คนสุดท้ายของ Miss Universe นั่นเอง แถมเธอพูดเรื่องของการศึกษาในประเทศของเธออีกด้วย ซึ่งเธอเป็นกระบอกเสียงว่าในลาวสามารถที่จะเข้าถึงการศึกษานั้นได้ยากมาก เธอก็เป็นแบบอีกหนึ่งคนที่มีการเพียรที่จะเข้าใจกับภาษาอังกฤษ ซึ่งเรียนรู้ภาษาอังกฤษแล้วมันจะสามารถที่จะเป็น empower ให้กับคนที่อยากจะเก่งเหมือนเธอได้ ส่วนทางด้านของน้องแอนนาเสือของเราก็ไม่ได้เข้ารอบ สิบหก คนสุดท้ายนะครับผม แต่ว่าส่วนตัวของเราเราประทับใจในตัวน้องมากๆ แล้วก็ภูมิใจในตัวน้องมากๆเช่นกัน เพราะว่าน้องทำเต็มที่แล้ว เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่เอาเรา เพราะอาจจะไม่ตรงกับบริบทของเขาก็ได้ ส่วนทางด้านของฟิลิปปินส์ก็ไม่ได้เข้าท็อปของ สิบหก ในปีนี้เช่นกัน ซึ่งปิดตำนานการเข้ารอบยาวนานของฟิลิปปินส์ถึง สิบสอง ปีนั่นเองนะครับผม ซึ่งต่อมาก็มาดูกันที่รางวัลพิเศษของทางฝั่งของ Miss Universe นั่นก็คือรางวัล Little Ship Award นั่นเอง ซึ่งเป็นนางงามที่มีความเป็นผู้นำที่ให้เกิดขึ้นกับโลกใบนี้นั่นเอง โดยวัดมาจากยอดในแอปพลิเคชัน Impact ของ กู ไอ วี นั่นเองนะครับผม ซึ่งคนที่คว้ารางวัลนี้ไปครองนั่นก็คือน้องแอนนาประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับผม เดี๋ยวมาต่อกันที่ด้านชุดประจำชาตินะครับ ซึ่งปีนี้ได้แก่ยูเครน ซึ่งได้เป็นชุดที่ถือว่าเป็นชุดนักรบปกป้องยูเครนนั่นเอง ซึ่งสะท้อนถึงเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับสงครามณตอนนี้ ส่วนทางด้านของ Miss Congeniality ก็คือได้ชิลีกับมาลตานั่นเอง ซึ่งคะแนนสองคนนี้ก็เท่ากัน แล้วก็บอกว่ามาแข่งขันสามารถที่จะมีเพื่อนกันได้นั่นเองนะครับ ส่วนดราม่าเกี่ยวกับน้องแอนนาของประเทศไทยของเรานั้นที่ไม่เข้าท็อป สิบหก คนสุดท้าย ก็เกิดดราม่าขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ทางโลกโซเชียลไม่ว่าจะทางไหนก็ตาม ซึ่งเราคงต้องรอทางคุณแอนเจ้าของออกมาชี้แจงนะครับผม